คุยมาสี่
คุยสี่
ชนเดือนที่สี่
คุยสี่ชนเดือนที่สี่
ก็คุยเดือนที่สี่ชนเดือนที่สี่แต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันถูกไหมมันจะเรียก commit ยังไง
คุยกันมา4 เดือนชนกันตอนเดือนที่4อยู่กันคนละจังหวัดนะครับตกลงเจอกันเดือนละครั้งแบบนี้เรียกว่า commit ได้หรือยังคะ
ไม่นับ
รวมระยะเวลาตอนนี้10 เดือนแล้วค่ะ
ไม่นับไม่นับไม่นับครับ
คุยมาสี่
คุยสี่
ชนเดือนที่สี่
คุยสี่ชนเดือนที่4ตอนนี้10 เดือนแล้ว
ตอนนี้10
10 เดือนละก็คุยเดือนที่สี่ชนเดือนที่สี่แต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันถูกไหม
ไม่ได้อยู่
ใช่
เจอ
กันคนละจังหวัด
คนในจังหวัดเจอเดือนละหน
เจอเดือนละหนก็เท่ากับว่าที่ผ่านมาก็เจอกันมา10 หน
10หนชน10ทีอ่ะหรือก็
ไม่
ไม่ถึงดิ
ไม่รู้
ถึงดิ
ชนเดือนที่4ตอนนี้10 เดือนก็ชนละ6
เอาชน 6
ชนหกแล้วก็ถ้าไม่มีเวลาคุยกันก็แค่แชทไลน์ทิ้งไว้เดี๋ยวเขาก็มาตอบ
แชทไลน์ทิ้งไว้ ไม่แต่เขาอยู่คนละจังหวัดไง long distance
อุ้ย ชน6ทีผมนี่2อาทิตย์
<laughs> แม่ โอ้ย โอ้ย
ตลกนะจองจองจองต่อเลยต่อเลย
แม่
นี่ชน6ทีจะปีนึงอ่ะมันจะเรียก commit ยังไง
ก็มัน long distance ไงพี่
เออ
อู้แจ็คอะสมมติ long distance เข้าใจเขาว่า long distance คือไม่ได้อยู่ด้วยกันใช่ไหมแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันเสร็จเนี่ยมันชนเดือนละหนเจอกันเดือนละหน
อืม
อืม
พูดง่ายๆเจอเดือนละหน
ครับ
ถูกไหม long distance ถามว่า
อืม
commit หรือยังมันคนละประเด็นกันนะ
อ่ะใช่
commit หรือยังมันขึ้นอยู่กับการตกลงแต่ถามว่าจริงๆแล้วอ่ะลักษณะคู่ของคุณเนี่ยมันเป็นคู่ลักษณะที่แบบ commit กันหรือว่าเป็นคู่รักจริงๆผมมองว่าเราอาจจะพูดกันได้แต่มันอยู่กันยากนะ
อ่ะใช่
10เดือนสตาร์ทจากการเป็น long distance ถือว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายพอสมควร
อืม
อืม
ท้าทายแปลว่าอะไรเอาตรงๆคุณอาจจะไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำหรือเขาก็ไม่สามารถรู้จักคุณจริงๆด้วยซ้ำ
เพราะเราไม่รู้ว่าที่เขาอยู่เป็นยังไงอะไรอย่างนี้
คิดดูดิเนี่ยเมื่อกี้มีคนถามมาแต่งงานแล้วเพิ่งรู้ว่าเขาเป็นไซโคแพธใช่ไหม
อืม
คือพอเริ่มรู้จักกันเยอะๆเราอาจจะได้เจออีกเวอร์ชันหนึ่งของเขาอะ